เก้านายกฤษดากรบดี ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านนากลาง ประธานเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอสูงเนิน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ เครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอสูงเนินได้จัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เป็นการแสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติในครั้งนี้ สำเร็จได้ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่าน และก็บริษัทห้างร้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในชุมชนนะครับ จึงขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น และลูกเสือดีเด่น รับฟังคำกล่าวทบทวนคำปฏิญาณ พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่คณะลูกเสือเป็นลำดับต่อไปครับ
ตามอุดมการณ์ของลูกเสือดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้เป็นผู้ที่มีวินัย รู้จักการสังเกต จดจำ และพึ่งตนเอง สอง ให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สาม ให้เป็นผู้ที่รู้จักบำเพ็ญตน เพื่อสาธารณประโยชน์ สี่ ให้รู้จักทำการงานฝีมือ และฝึกฝนทำกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสม ห้า ให้เป็นผู้ที่รู้จักรักษาและส่งเสริม จารีตประเพณี วัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ ทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับลัทธิการเมืองใดๆ พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย วันนี้เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ คณะลูกเสือผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จึงได้พร้อมกันมาประกอบพิธีสวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระราชบิดาของการลูกเสือไทย และถวายความจงรักภักดี ต่อในหลวงรัชกาลที่สิบ องค์พระประมุขของลูกเสือไทย วันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญของลูกเสือ ข้าพเจ้าขอให้ลูกเสือจงยึดมั่น และปฏิบัติตามอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างเหนียวแน่น ข้าพเจ้าได้เห็นแล้วว่าการที่พวกเรามารวมพลังกันในวันนี้ เพื่อสวนสนาม และทบทวนคำปฏิญาณ ของลูกเสือในครั้งนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิด งานวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ของเครือข่ายอำเภอสูงเนินณบัดนี้ครับ
ลูกเสือ ตรง ขอท่านประธานต้องน่าระวัง วัดยา วุฒ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าพระยาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ